บิ๊กทินกำชับแม่ทัพภาคเตรียมกำลังทหารให้พร้อมเฝ้าระวังภัยธรรมชาติ บิ๊กทินกำชับแม่ทัพภาคเตรียมกำลังทหารให้พร้อมเฝ้าระวังภัยธรรมชาติล่าสุดมอบหมายแม่ทัพภาคที่สองช่วยชาวหนองบัวลำพูทันทีหลังพายุถล่มหนักรอบเจ็ดสิบปีวันที่เจ็ดพฤษภาคมหกเจ็ดนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่านายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้สั่งการให้แม่ทัพภาคที่สองนำกำลังทหารจากพลรสามกรมทหารราบที่แปดกรมทหารราบที่สิบสามกว่าสองร้อยนายพร้อมเครื่องมือช่างลงพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติธรรมชาติที่ถูกพายุเข้าพื้นที่หนักที่สุดในรอบเจ็ดสิบปีและมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์ให้ประชาชนผู้ประสบภัยนายจิรายุกล่าวต่อว่าทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่ระหว่างการเยือนประเทศมาเลเซียโดยจะกลับถึงกรุงเทพมหานครในวันนี้จากนั้นจะลงพื้นที่เพื่ออำนวยการต่อกำลังพลที่จะให้การช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่โดยกำชับให้แม่ทัพแต่ละภาคเฝ้าระวังให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนื่องจากสัปดาห์นี้เป็นช่วงที่อากาศแปรปรวนและมีพายุเกิดขึ้นหลายจังหวัดจึงมอบหมายให้แม่ทัพแต่ละภาคเฝ้าสังเกตการณ์และเตรียมความพร้อมในการรับมือกับภัยทางธรรมชาติโดยเฉพาะยานพาหนะทหารที่มีความสูงอุปกรณ์ให้ความช่วยเหลือพร้อมทั้งทีมแพทย์ทหารเพื่อที่จะเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนได้ทันทีภูมิธรรมปิดตำนานข้าวเน่าคอนเฟิร์มกินข้าวค้างโกดังสิบปีท้องไม่เสียภูมิธรรมปิดตำนานข้าวเน่าคอนเฟิร์มกินข้าวค้างโกดังสิบปีท้องไม่เสียวอนอย่าใช้จินตนาการชี้นำความจริงปัดขายข้าวฟอกขาวคดีจำนำข้าวเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันที่เจ็ดพฤษภาคมหกเจ็ดที่ทำเนียบรัฐบาลนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เพื่อตรวจสอบข้าวจากโครงการจำนำในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและทดลองรับประทานวันนี้ท้องเสียหรือไม่ว่าไม่เสียโอ้โหสบายมากนายภูมิธรรมกล่าวว่าเป็นการตรวจคุณภาพข้าวชิมแล้วไม่มีกลิ่นหืนไม่มีความรู้สึกว่าจะกินไม่ได้ความหอมอาจลดลงไม่เหมือนข้าวใหม่แต่ความนุ่มนวลไม่มีปัญหาดังนั้นหลังจากตรวจสอบผู้ประมูลสามารถไปหาโรงสีหรือปรับปรุงคุณภาพข้าวให้ดีเมื่อวานผู้ว่าสุรินทร์ก็ไปรับประทานด้วยอธิบดีกรมการค้าภายในก็ไปด้วยทั้งยังเปิดโอกาสให้สื่อร่วมรับประทานนอกจากนี้ตนยังเข้าไปตรวจกองข้าวเพื่อไม่ให้มีการจินตนาการไปว่าจะแก้ปัญหาไม่ได้ไม่อยากให้เอาจินตนาการมาชี้นำความจริงเรื่องนี้เราพยายามทำให้เรื่องต่างๆของประเทศจบลงด้วยดี และนำเงินกลับเข้าประเทศได้อย่างน้อยถ้าประมูลได้ราคามาตรฐาน สิบเจ็ดถึงสิบแปด บาท จะมีรายได้เข้ามาถึง สองศูนย์ศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์ ล้านบาท ผู้สื่อข่าวถามว่าการดำเนินการส่วนนี้จะส่งผลต่อการรื้อฟื้นคดีโครงการจำนำข้าวมาพิจารณาใหม่หรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่าเรื่องนั้นไม่ใช่เป้าหมายของตนตนมีหน้าที่ขนข้าวในคลังออกไปขายดีกว่าปล่อยให้เน่าเสียประมาณกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กระสอบถ้าปล่อยไปเรื่อยๆก็ถึงขั้นขายไม่ได้ตอนแรกตนก็ไม่มั่นใจจนได้ไปดูและลองหุงมาชิมก็รู้สึกว่าอร่อยไม่มีปัญหาขอย้ำว่าอยากให้เรื่องนี้ปิดตำนานไปเสีย ส่วนในทางคดีจะเป็นอย่างไรไม่ใช่ภารกิจของตนใครมีส่วนเกี่ยวข้องก็ว่ากันไป ส่วนโรงเก็บข้าวเมื่อเคลียร์เรียบร้อยก็จะได้เงินประกันคืนซึ่งเขาควรจะรับสิทธินั้นอย่างสมเหตุสมผลนายภูมิธรรมกล่าวต่อว่าสำหรับผู้ส่งออกรายใหญ่สองรายคือนครหลวงและธนสรรรวมถึงผู้ส่งออกข้าวหลายรายในจังหวัดสุรินทร์ได้มาร่วมตรวจสอบด้วย และตนมองว่าหากนำข้าวไปปรับปรุงอีกหน่อยก็จะสามารถขายให้ตลาดข้าวเก่าในทวีปแอฟริกาได้นายภูมิธรรมกล่าวว่าตนไม่ได้ไปบังคับใครใครทานได้ก็ทานใครไม่อยากทานก็ไม่ต้องทานใครซื้อก็ซื้อซื้อไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อตนไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมมากกว่าสิ่งที่ควรทำ และหากในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้หารือกันจนสิ้นสงสัยตนจะเร่งประมูลภายในเดือนพฤษภาคมนี้หรืออย่างช้าไม่เกินเดือนมิถุนายนอยากให้มันจบจะได้ไปทำเรื่องอื่นต่อไม่อยากให้เกิดดราม่าเอาจินตนาการมาชี้นำความจริงผมว่ามันคงยุติข้อกล่าวหาตอนแรกไปแล้วเพราะดูแล้วเม็ดข้าวก็สวยงามสีของข้าวมีปัญหาจริงฝุ่นมีปัญหาจริงก็ต้องไปซาวข้าวซึ่งเอาจริงก็ไม่เกินสิบห้าครั้งเป็นเรื่องปกติของการหุงข้าวมากินอย่าไปทำให้มันเกิดความน่ากลัวใครสงสัยผมก็บอกแล้วให้ไปดูด้วยกันนายภูมิธรรมกล่าว